สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีลูกค้านะคะ ทั้งที่ติดตามขวัญอยู่และยังไม่ได้ติดตามนะคะ ก็รบกวนกดติดตามให้ด้วยนะคะ เพราะแปลงที่ดินดีๆมีที่นี่นะคะ ขวัญศรีที่ดินสวยนะคะ บ้านไร่อุทัยธานีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขวัญก็จะมาพูดถึงแปลงที่ดินของเราที่ขวัญกำลังขายอยู่ที่การุ้งอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีของเราค่ะ ซึ่งแปลงที่ดินของเราก็จะมีให้เลือกสรรมากมายเลยค่ะ ณ ตอนนี้นะคะก็จะเริ่มต้นอยู่ที่สามร้อยห้าสิบ ตารางวา หรือ สามงาน ห้าสิบ ตารางวานะคะ อยู่ที่ราคาไม่แพงเลยค่ะ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ เป็นโฉนดคุดแดงแบบนี้นะคะ เป็นกรรมสิทธิ์สูงสุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งลูกค้าสามารถซื้อขายโอนได้ตามปกตินะคะ หรือจะมอบเป็นมรดกให้กับบุตรหลานของท่านก็ได้นะคะ และแปลงที่ดินของเรานะคะ ทุกๆแปลงเลย เราจะเดินไฟฟ้าให้ฟรีทุกแปลงเลยนะคะ ฟังไม่ผิดค่ะ เดินให้ถึงหน้าแปลงเลยนะคะ และยังเดินประปาให้ด้วยค่ะ ถึงหน้าแปลงทุกแปลงอีกเช่นเคยเลยนะคะ ทุกๆแปลงจะมีทั้งไฟฟ้าและประปานะคะ ลูกค้าสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ เพราะเราเดินให้ฟรีนะคะ ตลอดแนวเลยนะคะ ตลอดอ่าแปลงของเราเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะทำไมขวัญถึงเลือกขายอยู่ที่การุ้งอย่างเดียวนะคะ ในณตอนนี้เพราะว่าการุ้งมันเป็นพื้นที่กำลังพัฒนาค่ะ ทั้งอตอนนี้นะคะที่ขวัญกำลังขายอยู่ซอย หกเจ็ดแปด นะคะ ก็ไม่ไกลความสะดวกสบายเลยนะคะ แล้วก็ไม่ไกลความเจริญนะคะ เพราะว่าที่เมืองการุ้งของเรานะคะ มีประชากรมากกว่า สองพัน ครัวเรือนนะคะ และอย่างเช่นซอยเจ็ดที่ขวัญอยู่ที่ขวัญอาศัยอยู่ณตอนนี้นะคะ ก็ออกไปหน้าปากซอยประมาณ ห้า นาทีนะคะ ก็จะถึงเซเว่นนะคะ ซี เจ แล้วก็ร้านค้าอื่นๆนะคะ ที่คอยบริการลูกค้าอยู่มากมายเลยค่ะ แล้วก็ใกล้ๆนะคะในเขต เมืองนะคะ ที่เป็นถนนหลักเส้นสามสามสามนะคะ ก็จะมีสถานีตำรวจนะคะ ร้านทองนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของธนาคารนะคะ อยู่หน้าปากซอยหกนะคะ ส่วนในส่วนของ ซี เจ แล้วก็เซเว่นนะคะ ก็จะอยู่หน้าปากซอยเจ็ดเลยนะคะ และแปลงที่ดินของเราเมื่อสักครู่นี้ สามร้อยห้าสิบ ตารางวาจะอยู่ที่ซอยเจ็ดนะคะ ห่างจากตัวถนนสามสามสามแค่เพียง ห้า นาทีเท่านั้นนะคะ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ก็เริ่มต้นตั้งแต่ สามร้อยห้าสิบ ตารางวา หนึ่งไร่ก็มีแล้วนะคะ ในตอนนี้ สองไร่ก็มี สามไร่ก็มีนะคะ แล้วแต่ลูกค้าสะดวกซื้อเลยนะคะ รีบๆโทรเข้ามาสอบถามได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า หก ห้า เก้า สอง ห้า เจ็ด แปด ได้เลยนะคะ ขวัญคอยบริการลูกค้าอยู่นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ก็ได้นะคะ ใส่แอดนะคะ แล้วตามด้วย T W E นะคะ T Thailand W E นะคะ D I N นะคะ ศูนย์ หก ห้า หก ห้า เก้า สอง ห้า เจ็ด แปด เดี๋ยวขวัญจะขึ้นไว้ให้ด้านล่างนี้นะคะ สามารถแอดเข้ามาได้เลยค่ะ เป็น ไลน์ แอดนะคะ ยังไงขวัญก็ขอฝากแปลงของขวัญไว้ด้วยนะคะ สำหรับทุกแปลงฟรีค่าโอนเหมือนเดิมค่ะ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ขวัญมีราคาพิเศษตั้งแต่หนึ่งไร่ขึ้นไปมีราคาพิเศษให้แน่นอนนะคะ ก่อนที่จะเปิดแปลงขายจริงค่ะ สำหรับลูกค้าที่สนใจจองนะคะ
รีบๆโทรหรือแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะ ขวัญคอยคุณลูกค้าอยู่นะคะ รับประกันว่าทุกแปลงที่มีอยู่ต้องถูกใจคุณลูกค้าอย่างแน่นอนค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ